กีฬากอล์ฟเป็นการออกกำลังกายที่เพลิดเพลิน แม้ดูแล้วกีฬากอล์ฟอาจไม่ใช่กีฬาที่ใช้แรงหรือใช้พลังมาก แต่การเล่นกอล์ฟเป็นการออกกำลังกายที่สามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี
ส่วนมากก็มาเล่นกับพวกพี่ๆที่ปลดเกษียณไปครับเนาะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เพื่อออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ ดูแลสุขภาพครับ ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างครับ
สนามกอล์ฟกฟผ.แม่เมาะแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวัน อยู่ในเขตพื้นที่เหมืองแม่เมาะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 มีนักท่องเที่ยวและนักกีฬาเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เป็นสนามกอล์ฟที่ได้รับความสนใจจากนักกอล์ฟเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสนามให้บริการได้ 18 หลุม ระยะทางรวม 6,800 หลา พา 72 ซึ่งมีที่นี่ที่เดียวในจังหวัดลำปาง และยังได้จัดเตรียมหลุมสำรองอีก 5 หลุม ไว้สำหรับทดแทนในการบำรุงรักษาสนาม
สนามกอล์ฟของที่เหมืองแม่เมาะเนี่ย ผมกล้ายืนยันได้ว่ามีความโดดเด่นไม่เหมือนกับสนามกอล์ฟที่อื่นเพราะเนื่องจากว่า สนามกอล์ฟของเราเนี่ยอยู่ใกล้พื้นที่ที่ทำการขุดเหมือง หรือว่าทำเหมืองลิกไนท์อยู่นะฮะรอบบริเวณผมว่า จะมีที่เดียวในเอเชียก็ว่าได้ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะทำให้เห็นบรรยากาศในการทำงาน ที่ มุ่งเน้นว่าในการทำงานของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะสามารถดูได้อย่างเปิดเผยนะฮะเราไม่ได้หลบๆซ่อนๆทำนะฮะแล้วก็สามารถมองเห็นเป็นวิวว่าเรามีแบบแปลนที่แน่นอนนะฮะไม่ใช่ทำบนพื้นความของความเสี่ยงนะฮะเราก็มีแบบมี ใช้งานด้านวิศวกรรมนะฮะเป็นตัวหลักในการทำงานตลอดเวลาจริงๆแล้วเนี่ยการที่มาเที่ยว ที่หรือว่ามาใช้บริการสนามกอล์ฟแล้วเนี่ย เราคนที่ มีทั้งคนที่มาตีกอล์ฟโดยเฉพาะกับคนที่มาทั้งครอบครัวได้ส่วนหนึ่งนะฮะ ก็สามารถที่จะเที่ยวชมภูมิทัศน์มีทุ่งบัวตองก็ดีมีพิพิธภัณฑ์ให้ดูนะฮะมีราชานุสาวรีย์มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะมีร้านอาหารอยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะแล้วก็สถานที่ก็ร่มเย็นนะฮะสามารถที่จะพักผ่อนได้นะครับว่าแคดดี้เนี่ยเราใช้คนในพื้นที่ 100% นะฮะ และก็ แคดดี้ที่เป็น register ไว้ในระบบเรา 100% เนี่ย มาทำงานกับเราเนี่ย150 คน นั่นก็หมายถึงว่าส่งผลถึง 150 ครอบครัวนะฮะ แล้วก็เรามีสวัสดิการให้แคดดี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอุดหนุนสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาให้แคดดี้นะฮะ เรามี เราจะลองสังเกตให้แคดดี้เราจะมีตัดชุดมีอะไรทุกอย่างให้ครบหมดนะฮะเป็นสวัสดิการที่จะลองอีกตัวชี้วัดอันหนึ่งก็คือว่าแคดดี้กับเราเนี่ยจะทำงานกับเราหลายปีมากนะฮะสนามเรายังให้การสนับสนุนให้ทุนการศึกษาด้วยซ้ำไปนะฮะ ปีละประมาณ 3-4 หมื่นบาทช่วยค่าเทอมนะ
สนามกอล์ฟแม่เมาะให้ความสำคัญในการออกแบบและดูแลบำรุงรักษา รวมทั้งการจัดแต่งภูมิทัศน์ โดยการดำเนินงานได้ยึดตามหลักมาตรฐานสากล พร้อมยังได้จัดบริการรถกอล์ฟอีก 45 คัน แคดดี้อีก 160 คน ไว้คอยบริการและอำนวยความสะดวก
มาจากกรุงเทพครับ เป็นสนามในฝันอยากมาอยู่แล้วครับ ก็เลยหาโอกาสมาเล่นครับ สนามสวยมาก
สนามกอล์ฟแม่เมาะเป็นอีกสนามหนึ่งที่นักกอล์ฟและนักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัส ด้วยเพราะสนามมีความสวยงามและมีมาตรฐาน อีกทั้งเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอำเภอแม่เมาะอีกหลายแห่ง เป็นสถานที่ที่เหมาะมาพักผ่อนกับครอบครัว